หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ที่บริเวณสนามกีฬาเทศบาลดอยสะเก็ด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน ซะป๊ะของดีดอยสะเก็ด ครั้งที่ 16 ซึ่งในปีนี้อำเภอดอยสะเก็ด รวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคีเครือข่าย และประชาชนในอำเภอดอยสะเก็ดร่วมกันจัดขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์ของดีอำเภอดอยสะเก็ดให้เป็นที่รู้จักและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีนางกุสุมานพงษ์สิทธิถาวรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายจักรินทร์สิรินธรภูมิในอำเภอดอยสะเก็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในอำเภอดอยสะเก็ดเข้าร่วมพิธีเปิดอย่างคึกคัก ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายอาทิการประกวดผลผลิตทางการเกษตร การแข่งขันประกอบอาหารพื้นเมืองไก่อบฟางการประกวดแม่หญิงงามดอยสะเก็ด การเดินแบบแฟชั่นผ้าถิ่นไทย และชนชาติพันธุ์ การเดินแบบการกุศล ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อสมทบทุนโครงการซ่อมสร้างบ้านครัวเรือน ยากจนคนดอยสะเก็ด การประกวดรำวงย้อนยุค และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการซุ้มของดี 14 ตำบลบูธจัดแสดงจำหน่ายสินค้าของดีดอยสะเก็ด ผลิตภัณฑ์โอท็อปพรีเมียม และสินค้า GI กาดมั่วครัวหอมอาทิใส่ปูข้าวต้มมัดศิลาดล ข้าวหลามแม่บรรวคำและอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภายในอำเภอดอยสะเก็ด รวมถึงมีการแสดงมหรสพอีกมากมาย โดยเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน และผู้เข้าเที่ยวชมงานได้ร่วมสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมที่จัดขึ้นตลอดทั้ง 3 วันเต็ม สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
เชียงใหม่ ประธานในพิธีที่เคารพกระผมนายจักรินทร์ สิรินทรภูมินายอำเภอดอยสะเก็ดในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอดอยสะเก็ดอันประกอบด้วยกลุ่มพี่น้องเกษตรกร เครือข่ายผู้ผลิตสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปกลุ่มอาสาสมัคร และมวลชน ภาคเอกชน หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐ รวมถึง คณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานซะป๊ะของดีดอยสะเก็ดครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 ในวันนี้ อำเภอดอยสะเก็ดประกอบด้วย 14 ตำบล 112 หมู่บ้าน มีเทศบาลตำบลจำนวน 13 แห่ง และมีองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 1 แห่ง มีประชากรประมาณ 78,000 คน ประกอบไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ได้แก่คนไทยพื้นเมือง ไทยลื้อ ไทยเขิน ชนเผ่าปกากยอ และลาหู ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อว่างเว้นจากการทำการเกษตร ปกติก็ได้ใช้เวลามาทำงานฝีมือหัตถกรรมต่างๆ จากรุ่นสู่รุ่น ทำให้สามารถอนุรักษ์งานฝีมือ ศิลปะ หัตถกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ได้อย่างดี ตลอดจนสามารถประยุกต์และพัฒนาให้เป็นอาชีพได้อีกทางหนึ่ง อำเภอดอยสะเก็ดจึงมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นอยู่หลายอย่าง ล้วนแต่เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนดอยสะเก็ด อาทิเช่น แหล่งศึกษาเรียนรู้ได้แก่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติที่มีชีวิต มีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาดอยสะเก็ดที่เป็นศูนย์รวมองค์ความรู้เพื่อชาวบ้าน มีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี และสถานศึกษาปฏิบัติธรรมสำคัญ เช่น วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวง และวัดสันปูเลยสลีเวียงแก้วเป็นต้น แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเช่น เขื่อนแม่กวงอุดมธารา น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด หนองบัวพระเจ้าหลวง แผ่นดินหวิดป่าสักงาม น้ำตกตาดเหมยเทพเสด็จเป็นต้น และยังมีผลผลิตทางการเกษตรคุณภาพ เช่น ข้าวหอมมะลิ ข้าวก่ำดอยสะเก็ด กาแฟเทพเสด็จ ใบชาป่าเมี่ยง และพืชผักปลอดสารพิษบ้านดอกแดง บ้านโพธิ์ทองเจริญเป็นต้น มีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อปที่หลากหลาย มีคุณภาพ สวยงาม เป็นแหล่งรวมของอาหารที่เป็นต้นตำรับและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เช่น ข้าวหลาม ข้าวส้มเงี้ยว และมีสินค้า GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในพื้นที่ ได้แก่ ข้าวก่ำอินทรีย์ดอยสะเก็ด เครื่องเคลือบดินเผาเชียงใหม่ศิลาดล และกาแฟเทพเสด็จ มีศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นของชนพื้นเมืองที่อนุรักษ์ไว้อย่างมั่นคง เช่นการจัดทำขบวนรถบุปผชาติ งานประเพณีแห่นมสด รถถวายต้นศรีมหาโพธิ์ในวันวิสาขบูชา ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะในวันออกพรรษาเป็นต้น